โอเคฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา รีวิวนะผมโปรแกรมที่ทำให้เราสามารถเล่นเกม ROV บนคอมพิวเตอร์ได้นั่นเองนะครับผม ซึ่ง โปรแกรมที่ผมใช้ณปัจจุบันเนี่ยก็คือโปรแกรมนี้ครับผม Nox นั่นเองนะครับผม เป็นโปรแกรม จำลอง Android ที่ค่อนข้างที่จะ ภาพสวยและ เร็วด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ สเปคกลางๆนะครับ โอเคนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีแบบ สนับสนุนของเกม Lineage ทู Revolution ด้วยนะเออสำหรับใครที่แบบ ติดเกมเนี้ยแต่เล่นในคอมอ่ะเออโปรแกรม Nox ก็สนับสนุนเกมของเขาด้วยนะครับผม ก็โปรแกรม Nox เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นโปรแกรม จำลอง Android ยอดฮิตนะฮะที่หลายๆคนใช้นักแคสเกมส่วนใหญ่ใช้กันนะครับผม เพราะว่ามีภาพที่สวยด้วยนะครับ แต่ก็ต้อง มีสเปคที่ดีนิดนึงนะครับผม อ่า วิธีดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับผม ก็ดาวน์โหลดมาก็ติดตั้งตามปกตินั่นเองนะครับผม อ่า โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะ เข้าไปที่ตัวโปรแกรมเลยดีกว่านะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันในตัวโปรแกรมเลยครับผม อ่า โอเคฮะ ก็มาอยู่ในโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เป็นโปรแกรม Nox นั่นเองนะฮะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับผม ก็จะมีให้ล็อกอิน Gmail อะไรก็ว่าไปเนาะ ในการใช้ Play Store ดาวน์โหลดแอปอื่นๆนั่นเองนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าที่ตั้งค่าก่อนเนาะ ตรงนี้นะข้างบน โอเคนะฮะ เราก็มาดูกันก่อนเลยนะครับ มันก็จะมีบอก เวอร์ชันนะครับผม แล้วก็การ root นะครับผม ผมจะบอกสิ่งที่สำคัญสำคัญนะ การ root เนี่ย ถ้าใครต้องการใช้การ root ก็เปิดไว้ผมแบบ ใครจะใช้ในการใช้แอปที่ต้อง root นะฮะ ก็เปิดได้นะครับผม เลือกภาษาได้นะฮะ โอเคนะครับผม กดล้างข้อมูลใหม่ได้นะครับผม มาที่การตั้งค่าขั้นสูงครับ การตั้งค่าขั้นสูงเนี่ยก็คือปรับสเปคนั่นเองนะฮะ ก็ใครที่คอมดีก็ปรับสเปคสูงได้เลยนะฮะ แต่ว่าการที่ปรับสเปคสูงน่ะ คือแบบจะใช้ ซี พี ยู มากกว่าหนึ่งตัวเนี่ย คือต้องบอกก่อนเลยว่า ซี พี ยู คอมพิวเตอร์เราเนี่ย บางคนใช้ ไอ ห้า ไอ เจ็ด งี้ใช่ไหมฮะ มันเป็น ซี พี ยู สี่หัว แปดหัวอะไรก็ว่าไปนะฮะ แต่ว่าถ้าใช้โปรแกรม Nox เนี่ย ต่อให้ ซี พี ยู คุณมี แปด หัวก็จริง แต่ ซี พี ยู คุณจะใช้ได้แค่หนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเปิด โหมด VT นะฮะ วิธีเปิดโหมด VT เนี่ย เออจะต้องเข้าไปที่หน้า BIOS แล้วก็ไปเปิดนะครับผม ซึ่งผมจะไม่สอนนะ เพราะมันสอนไม่ได้นะฮะ เพราะมันใช้โปรแกรมอัดตอนเปิด BIOS ไม่ได้นะครับผม โอเคนะฮะ ก็จะหาคลิปติดลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะผมวิธีการทำนะฮะ แล้วก็มีการเลือกรายละเอียดหน้าจอนะครับผมก็จะมี Full เอช ดี นะผม เอช ดี นะผมแล้วก็มี แปดร้อยคูณหกร้อย อะไรก็ว่าไปนะครับผม ความเร็วนะผมโหมดการแสดงผลแนะนำนะผม เกมไหนที่คุณเล่นแล้วรู้สึกกระตุกอะสมมติเล่น ROV ใช่ไหมและใช้ DirectX อยู่อะแล้วมันกระตุกให้ลองเปลี่ยนมาเป็น OpenGL ครับ ถ้า OpenGL กระตุกอีกก็น่าจะเป็นที่คอมคุณแล้วแหละนะครับผม แต่ถ้าใครแบบ OpenGL กระตุก แล้วลองมาปรับ DirectX ดูแล้วลื่นขึ้นก็ปรับ DirectX เถอะครับ โอเคนะฮะ ต่อมาก็เป็น เอฟ พี เอส ครับผม แนะนำให้ปรับเป็น หกสิบ นะฮะ เพื่อความลื่นนั่นเองนะครับผม ก็ต้องอยู่ที่คอมพิวเตอร์ของคุณด้วยนะครับ ว่าจะรับไหวหรือเปล่านะครับผม ต่อมาคุณสมบัตินะฮะ ก็เป็นรุ่นของแท็บเล็ตนะครับผมก็ไม่ต้องไปยุ่งก็ได้นะครับนะฮะ ปุ่มทัก ปุ่มลัดนะผมก็ดูดูเอาได้นะครับ แล้วหรือจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้ใช้นะนะครับผม แล้วก็การตั้งค่า interface นะผมก็ประมาณนี้นะฮะ เลือกได้นะผมไม่มีอะไร แล้วก็กดบันทึกการตั้งค่านะครับ โอเคนะผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่เกม ROV กันเลยครับผม โอเคครับผมก็มาอยู่ในเกมแล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่าเหมือนในโทรศัพท์เดะเลยนะผม แต่ว่าการควบคุมเนี่ยจะต่างกันไปนิดนึง เพราะว่าด้วยการที่เราเล่นในคอมพิวเตอร์ด้วยไง มันจอสัมผัสเหมือนในโทรศัพท์ไม่ได้นะครับผม ก็จะมาบอกวิธีการตั้งค่าแบบปุ่มเดินเนี้ย เออ ถ้าเราไม่ตั้งค่านะผม เราก็เล่นให้ตายยังไงก็เล่นไม่ถนัดครับผม นะฮะ วิธีการตั้งค่า ROV นะครับผมให้เล่นถนัดเนี่ย อ่า ก็ถ้าจะเป็นโปรแกรม Nox ก็กดมาตรงนี้แล้วผม เห็นไหมฮะ ตรงเมาส์ที่ผมอยู่นะผม อ่า กดเลย โอเคนะผม เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย อ่ะ ทีแรกมันยังไม่มี โอเคนะฮะ ทีแรกจะเป็นงี้ใช่ไหมฮะ โอเคผม วิธีการตั้งค่านะครับผม กดตรงนี้ เอาลากมาผม แล้วก็ขยายให้มันเท่ากับปุ่มควบคุมนะฮะ เท่ายัง โอเคฮะ ให้มันเท่านะฮะ โอเคนะผมก็จะก็จะมี ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะผม ควบคุมธรรมดา แล้วก็คุณจะให้ตรงไหนทำอะไรอีก คุณก็เลือกได้ครับผม อย่างเช่นปุ่มตีเนี่ย ผมจะตั้งเป็น space bar นะ เออ ก็ประมาณนี้นะฮะ ผมจะตั้งไว้แค่นี้แหละ ที่เหลือก็จะใช้เมาส์จะถนัดกว่านะครับ แล้วกดบันทึกเลยครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็คือความชัดของปุ่มนะผม ผมจะปิดหมดเลยนะ เพื่อไม่ให้มันเกะกะนะผม กดตกลง โอเค มันก็จะควบคุมได้ละ นะฮะ ก็เวลาตีกด spacebar นะ แล้วแต่คนถนัดนะ คนเราถนัดไม่เหมือนกันนะผม โอเคฮะ เวลาซื้อของก็กดซื้อธรรมดา เพราะว่าซื้อของมันไม่ซื้อตลอดอยู่แล้วแหละ ตรงนี้มันก็ ไง ไม่เกินกว่าแรงอะ่ะ เออ นะฮะ วิธีใช้ skill นะฮะ Butterfly เป็น skill นี้เนาะ โอเคนะฮะ อ้าว โอเคนะฮะว่า เป็น skill นะผม skill แนะนำให้ใช้เมาส์นะ เพราะว่าอะไร เวลาแบบถ้าเรา ตั้งเนี้ย อ่า ถ้าเราตั้งเนี้ยเป็น อ้าว หายหมดเลย ทีนี้ แป๊บนึงนะฮะ โอเค ถ้าเราตั้งตรงเนี้ยเป็น อ่ะ ตัวนี้แล้วกัน สาธิต กดบันทึกป้าบ อ่ะ เวลาเรากด W ปุ๊บ เอ้ย กดตัว Q ปุ๊บ มันใช้ skill ก็จริงฮะ แต่ว่า เห็นไหมฮะ มันเลือกทิศทางไม่ได้ครับ เราต้องเอาเมาส์มาเลือกอยู่ดี เพราะฉะนั้น การใช้เมาส์ผมมองว่ามันจะถนัดกว่านะ นะฮะ เห็นไหม ก็เลือกได้เลยนะฮะ เลือกได้เลย โอเคนะฮะ ก็ตามนั้นนะผมก็จะถนัดกว่านะผมเวลาใช้เมาส์ เวลาเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่า มันก็ ไม่น่าเกลียดนะ มันก็สนุกอะเออ เล่นบนคอมก็ได้ feel อีกแบบหนึ่ง แต่ไงผมก็ชอบในโทรศัพท์มากกว่านะ <laughs> ไม่รู้ฮะ แล้วแต่คนชอบฮะนะ แต่ในคอมก็จะได้หน้าจอที่ใหญ่มาก แล้วก็ แบบไง ลื่นไหลนะผม ถ้าใครคอมดีๆเนี่ย อืม โอเคฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการตั้งปุ่ม ROV นะฮะ ส่วน การตั้งค่านะฮะ การตั้งค่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดินออกมาก่อน การตั้งค่า ก็เข้าที่ตั้งค่าแล้วก็ ใครคอมดีๆก็ไปตั้งสเปคสูงๆไว้เลยอ่ะต้องไปตั้งนอกดีกว่า โอเค ใครสเปคดีๆก็ตั้งไว้สูงเลยฮะ ยังไงก็เล่นไหวฮะ ผมรับประกันเลยถ้าใครสเปคดีนะ แต่ใครสเปคต่ำผมแนะนำให้ไปใช้โปรแกรม Joy โฟร์ เอ็กซ์ หรือว่า BlueStack นะฮะ แต่ช่วงนี้ BlueStack รู้ว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยจะแบบ โอเคสักเท่าไหร่เนี่ย แนะนำให้ไปใช้ Joy โฟร์ เอ็กซ์ ดีกว่านะครับผม สำหรับใครที่คอมไม่ค่อยดีนะ แล้วก็ปรับสเปคต่ำๆไปเลยนะผม ผมรับประกันเลยเล่นได้ ชัวร์นะ นอกจากคอมคุณจะคุณจะแบบ แบบแรม ห้าร้อยเมกอะไรเงี้ย แบบอันนั้นเล่นไม่ไหวก็ต้องยอมรับคอมหน่อยนะฮะ โอเคนะฮะ ต้องยอมรับกันนิดนึงนะฮะ ถ้าคอมไม่ไหว ผมอย่างผมเนี่ย เครื่องผมเห็นไหมฮะ มัน สามสิบ เอฟ พี เอส อะสำหรับโทรศัพท์บางเครื่องนะ มันจะมีโหมดอะไรนะ เพิ่ม เอฟ พี เอส อะมันจะทำให้เพิ่มถึง หกสิบ มันจะทำให้ลื่นไหลกว่านี้นะฮะ แต่ว่าบนคอมไม่รู้ทำไมปรับไม่ได้นะฮะ ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ โหมด VT ผมก็ยังไม่เปิดนะ เคยเปิดไปแล้วแต่ว่ามันมีปัญหาผมเวลาเปิดเครื่อง ผมก็เลยปิดไป การเปิดโหมด VT นะครับ บางเครื่องเปิด เปิดได้ก็จริงครับผม แต่ว่าจะมีปัญหาในภายหลังก็แนะนำให้ปิดไปนะผม ความเร็ว ความเร็วเร็วขึ้นก็จริงฮะ แต่มีปัญหาก็ไม่คุ้มค่าใช่ไหมฮะ โอเคนะผมก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวแอป Nox นะผม อ้าว รีวิวแอป อ้าว <laughs> โอเคผมขอจบเพียงเท่านี้กันสำหรับรีวิวแอป Nox ผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย